สวนยางห้าสิบไร่ คนรวยชัดๆเลย วันนี้จะมาทาหน้ายางนะครับ พาราเทค แล้วก็สาหร่ายพาราเทคสาหร่าย สวนทรัพย์ทวีนะ บำรุงหน้ายางแล้วก็เพิ่มผลผลิต แล้วก็เปอร์เซ็นต์น้ำยางดี กรีดปกติได้เลย เพิ่มน้ำยางเพิ่มรายได้หน้ายางสวยนะ นี่เลย เดี๋ยวเรามาช่วยกันตานะ สามคนเดี๋ยวช่วยทาทาหน้าแล้วเดี๋ยวมาดูว่า ยางจะออกขนาดไหน แล้วเพิ่มรายได้เท่าไหร่จะแบ่งช่วยกันทา
สดครับ
นี่นะครับ เดี๋ยว ลองดูนะว่าเราจะได้กี่ต้นนะครับ ใช้ได้เยอะนะครับ เราจะใช้แปรง ไปเดี๋ยวตากัน
บอกให้ลูกน้องทาลูกน้องกลัวยางตายเจ้าของสวนบอกมาฉันทาเอง อืม
กลัวอะไร
อืม ทำเองครบ
ง่ายๆ ลากเลือดปื๊ด
อืม
ง่ายมากทาง่ายมาก หลักปืดหลักปืด เอ